เลื่อยโซ่ตัดกิ่งไม้สูงไร้สายจาก Bosch รุ่น GKE สิบแปดV-25 TP ตรงนี้ตัดกิ่งไม้ขนาดกลางๆเนี่ยสบายเลย เพราะว่าตัวบาร์โซ่ของเขานะครับให้ความยาวมาถึง ยี่สิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับและโซ่ตัดเนี่ยแบบคุณภาพสูงนะครับซึ่งทั้งคู่ทั้งบาร์ทั้งโซ่เนี่ยเป็นของ OREGON นะครับมั่นใจได้เลยนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็มอเตอร์เนี่ยนะครับเป็นแบบ brushless motor เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับฉะนั้นมันจะช่วยส่งแรงตัดได้อย่างเต็มกำลังเลยนะครับแล้วก็ balance ของตัวเครื่องเนี่ยจะดีมากนะครับรวมถึงความทนทานเนี่ย service อย่างเงี้ยได้ง่ายมากนะครับมี hook ตะขอไว้เกี่ยวกับกิ่งไม้ครับสามารถปรับตั้งโซ่ได้จากตรงนี้เลยนะครับตัว nut หรือน็อตตัวเมียนะครับที่ใช้ยึดฝาครอบเนี่ยเป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถอดหรือใส่เนี่ยนะครับช่วยเรื่องกันน็อตหลุดหล่นหายได้อย่างดีเลยนะครับและสะดวกขึ้นเยอะด้วยนะครับช่องใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับและที่พิเศษเลยนะครับคือตัวด้ามตัวนี้นะครับสามารถยืดได้ถึง สองจุดเก้า เมตรเลยนะครับไม่ต้องขึ้นบันไดหรือยืนบนเก้าอี้นะครับก็สามารถตัดกิ่งไม้สูงๆได้เลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญครับตัวสวิตช์นะครับเป็นแบบสวิตช์ double safety นะครับการเปิดการใช้งานเนี่ยต้องดันตัว trigger switch ขึ้นนะครับแล้วก็บีบกดปุ่มทั้งสองด้านพร้อมกันนะครับเครื่องถึงจะทำงานนะครับป้องกันการเปิดเครื่องอย่างไม่พึงประสงค์นะครับมีช่องใส่แบตอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีเคสหุ้มกันตัวแบตด้วยนะครับจะตั้งหรือวางเนี่ยก็มีตัวเคสคอยรับน้ำหนักเครื่องนะครับและสามารถควบคุมรอบการทำงานได้จากแรงกดสวิตช์เลยนะครับกับตัวนี้ครับเลื่อยโซ่ตัดกิ่งไม้สูงไร้สาย Bosch GKE สิบแปดV-25 TP ครับ